ไม่ต้องกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทริปเป้ิลTแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ขนมคัพเค้
ขนมคัพเค้ก
ก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นี่นะคะอันดับแรกที่เราได้มาก็จะเป็นซองไอติมรสวานิลารสเลมอนรสสตรอเบอรี่แล้วก็มีผงทำถ้วยค่ะ ถ้วยไอติมนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ อันต่อไปก็คือ ช้อนแล้วก็ของตกแต่งค่ะ แล้วก็มีแม่พิมพ์ให้เราด้วยนะคะ อันดับแรกเราต้องตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ ตัดไปเลยค่ะ นี่นะคะเราต้องใส่สีฟ้านะคะลงไปในตรงนี้ค่ะ เพื่อทำเป็นไอติมวานิลาค่ะ
กัปตันอยากกินรสอะไรครับ
แล้วสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ส่วนพี่ตูนอยากกินรสเมลอนนะคะ
เออเก่งมากมา
สีเขียวเลยค่ะ ต่อไปรสสุดท้ายรสสตรอเบอรี่
รู้จังว่า
อ่ะใส่
ยังไม่หมดนะคะพี่ตูนมั่วจริงๆ
ครับ
ต่อไปเราจะคนกันเลยนะคะ
หลังจากที่เราคนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการทำถ้วยคัพเค้กนะครับ คือใช้ซองสีเหลืองนะครับ ที่เป็นรูปถ้วย ตัดแล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็คนครับ
แม่ ก็อยู่บนเก้าอี้แล้ว
หลังจากที่เราคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำถ้วยกันเลยค่ะ เราจะตัก แล้วก็ใส่ในแม่พิมพ์ของเราเลยนะคะ หลังจากเราเอาแป้งใส่ค่ะแล้วก็กดเลยค่ะ เอาออกได้เลยค่ะ ก็ได้รูปทรงถ้วยแบบนี้นะคะ ที่เอาออกคือ เราต้องคว่ำหน้า แล้ว กดจดตรงตูดค่ะมันก็จะออกแล้ว ออกแล้วค่ะ
เย้มันได้เป็นถ้วยเลยนะพี่ตูนนะ
ใช่ค่ะ
กัปตันเห็นเปล่า
โอ้
ขอยังไม่ได้กดบ้างเลย
<laughs>
เดี๋ยวตันให้กดนะคะ
ได้ไหม
ไม่ต้องตันให้กดครับ
พี่ตูนช่วยล้างหน่อย
โอเคค่ะ ตามมา
อุ้ย
โอ้ยหล่นมาแล้ว
เย้
เยี่ยม
เอ้ยหล่นแล้วหล่นแล
เยี่ยมมา
้
ก
ว
เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ
อ่ะ เข้าเตาอบเลยครับ
ค่ะที่ได้ช่วยเจ้าออก โอเคค่ะ
อ่า
อุ๊ยมันไม่ช่วยค่ะ
เลยค่ะนี่เลยค่ะ
อืม
ได้เวลา3 นาทีแล้วค่ะเราไปเอาออกกันเลยค่ะ
มาเลย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
โอ้ กลิ่นหอมออกมาเลยครับ
กัปตันได้กินเปล่า
ได้กิน
ขั้นตอนต่อไป เรามาตักไอติมใส่กันเลยค่ะ ตันอยากให้คุณตักรสอะไรก่อนเหรอครับ
อ๋อ วานิลา
วานิลานะ
หนึ่ง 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 อัน หนึ่งอัน
แล้วก็ตักวานิลามาเลยนะคะแล้วก็ไปกดตรงนี้ค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ตักมาเลยค่ะก็จะกลายเป็นลูกทรงไอติม หลังจากที่เราทำไอติมเสร็จแล้วนะคะทำช็อกโกแลตค่ะ ใส่น้ำเลยครับ
กี่อันเหรอ
1 ตักครับ
หนึ่งครั้ง คนละสองอันได้ไหมอ่ะ คนละสองอันนะ
ได้สิ
เหมือน และนะคะสเต็ป
ว้าว น่ากินมาก
น่ากินมากเหรอ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการโรยท็อปปิ้งนะคะ ตั้นโดยเลย ว้าว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเวลาชิมแล้วค่ะ ตั้นชิมเลย พี่ตูนจะกินอันนี้ก่อนละกัน
ช็อกโกแลตลงในใส่เหมือนกัน
กัปตันพี่การ์ตูนชิมไปหนึ่งอันแล้วนะ
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
จะมีความเหนียวนุ่มของแป้งแล้วก็มี กลิ่นเลมอนกับสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลาขึ้นจมูกเลยค่ะ อร่อยมาก ละมุนในปากเลยค่ะ ตันเป็นไงบ้างคะ ขอกินอีกชิ้นนึงนะคะ
ขนมชิ้นนี้กัปตันให้กี่คะแนน2คะแนนเหรอ
ได้
แล้วพ่อจะถามว่าถ้วยคัพเค้กอะเวลากัปตันเคี้ยวไปรู้สึกยังไงกรอบหรือว่ายังไง
กรอบแล้วก็ เหนียวมาก
เหนียวมากเหมือนเรากินขนมปังไหม
เหมือนเรากินขนมปังเลย
เหรอแล้วตัวไอศครีมล่ะรสชาติเป็นไง
อ๋อมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานวานิลาหวานแล้วก็ทันจะรู้เปรี้ยวสตรอเบอรี่เปรี้ยว
อ๋อแล้วพี่ตุลให้กี่คะแนนคะขนมชิ้นนี้
พี่ตูนให้ประมาณสัก7 คะแนนค่ะ
โอ้โหให้เยอะเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Triple T Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ bye bye กันนะครับ bye bye กัปตัน bye bye เลย
บ๊ายบาย
วันนี้ลาก่อนนะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ